ค่ะทุกคนวันนี้นะคะอีมาพ่นจอบทองคำค่ะทุกคน สักคนทุกคนสังเกตดูดินนะคะ ดินนี้เอ๋ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์นะคะเพิ่งมาใช้เนาะเพิ่งมาเจอด้วยดินของดินตรงเนี้ยค่ะ นาแปลงนาเนาะ ผ่านการเผามาเป็นสิบสิบปีค่ะทุกคนไม่ได้ย่อยสลายไม่ได้ปรับสภาพดินดินแข็งมาก พอเรามาเจอตัวนี้นะคะตัว All in One เนาะหรือเรียกง่ายๆว่าตัวจอบทองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของพืชนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุทั้งหมด สิบสอง ชนิดค่ะทุกคน เป็นนวัตกรรมสารอาหารพืชนะคะ มาในรูปแบบออร์แกนิกค่ะทุกคน เปรียบเสมือนแหล่งรวมอาหารของแร่ธาตุบริสุทธิ์ที่มีความเข้มข้นมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ พืชไร่พืชสวนต้นไม้ใหญ่อะไรใช้ได้หมดเลย อ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังอะไรแบบนี้ใช้ได้หมดนะคะ อ่า น้องมีความเข้มข้นแล้วน้องนะคะ ซองเดียวก็คือใช้ได้ ตัวนี้ปรับสภาพดินเนาะ หนึ่งกล่องมี ห้าร้อย กรัมค่ะทุกคน ปรับสภาพดิน ย่อยสลายฟื้นฟูดินนะคะ ได้ ห้า ไร่ก็คือ หนึ่ง กล่องผสมน้ำแล้วใช้ได้เลยเนาะ หนึ่ง กล่องค่ะ ผสมน้ำ สองร้อย ลิตร คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนาะก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่พร้อมทำงานได้ทันที ไม่ต้องหมักค่ะทุกคน น้องขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วเนาะ น้องขยายพันธุ์ได้เองด้วย ก็คือฉีดพ่นเสร็จแล้วเราก็ไถกลบเอาไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้สนใจทักใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมอีแจ้งให้ค่ะ